วันนี้ครบทั้งครอบครัว นี่ นั่นพ่อ อันนี้ลูกอีกตัว นั่นลูกอีกตัว โน่นแม่ โน่น พี่คนก่อน พี่ตัวก่อนนู้น เขาจะมารับกันแล้ววันนี้ ครบทีมค่ะ นั่นน้องบินไปได้แล้ว อันนี้จะมัวหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ถ่ายอยู่บนหน้าต่างบนบ้าน ยังไม่ได้ลง ที่ถ่ายบนนี้จะเห็นน้องๆว่าน้องๆบินไปไหนมั่ง โน่น โน่นนะพี่คนโต จากรังที่แล้ว อันนี้ น้องตัวที่สอง อันโน้นมานกแม่ มานกพ่อบินไปเกาะอยู่หลังคาตรงโน้นแล้ว นู่น เห็น เห็นไหมนี่ เห็นไหม นี่น้องบินมาทางนี้ละ น้องก็โตโต เธอเห็นฉันไหมจ๊ะ มาฉันซูม เธอจะได้เห็นฉันชัดๆขึ้น เอ้ย น้องบินมาฝั่งนี้ บินจากโน่น มันอ่ะ ไปไหนล่ะ นั่น เอาขี้เกียจแล้วไอ้ตัวนั้นละบินเข้ารังไปละอ่ะ น้องตามุอ่ะไป อันนี้ก็เป็นครอบครัวหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ นอน สามตัว ห้าตัว สามตัวอยู่ตรงนี้แหละ แถวนี้แหละ ถ้าหมดก็จะเป็นห้าตัวพ่อแม่ลูก นั่นน่ะมานกแม่ อันอยู่ corner ไอ้ที่อยู่กล่องสีขาวๆนี่ลูก หัดบิน ส่วนอีกตัวหนึ่งขี้เกียจบินเข้ารังไปละ นู่นมานกพ่อยืนเกาะอยู่ตรง ไม่เอิญเห็นปะ นั่นแหละมานกพ่อ ยืนเฝ้าลูกเฝ้าเมีย ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้คงจะไปแล้วล่ะ รอให้น้องๆบินแข็งก่อน ดูสิ ดีนะคะก็มาดูแลกันดีดี จะขี้เกียจแล้วนั่งซึม จะหลับอยู่ตรงนั้นแล้วนะอ้าว ไม่กล้าบินต่อละ เขาอ้วนมั้งเขาเลยไม่อยากบิน แม่ก็เฝ้า เฝ้า คือ เขาจะไม่ค่อยป้อนอาหารนะนี่นะ